สวัสดีค่ะ ชาร์ลโรสมาสเตอร์ศรันยา อุตตมานนท์ค่ะ ขอมือคนใหม่อีกทีได้ไหมคะ โอ้ หลายคนเลย <laughs> ค่ะ เอ่อคนใหม่รู้จักจี๊ดหรือยังคะ ยังใช่ไหมคะ รู้ยังไม่รู้แต่คนเก่าก็จะรู้แล้วใช่ไหมคะถ้างั้นก็ยินดีที่ได้รู้จักกับคนใหม่นะคะค่ะ วันนี้ค่ะเอ่อเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านอาจารย์ปรัชญานะคะ ก็คือชาร์ลโรสปรัชญาใจดำเนินนะคะบอกว่าบริษัทอะโทมี่เองค่ะ ผลิตสินค้าที่เป็น absolute quality absolute price นะคะจี๊ดเชื่อว่าอย่างนั้น เพราะว่าจี๊ดคือคนหนึ่งค่ะ ที่เป็นมนุษย์แม่นะคะ แล้วก็รักลูกรักครอบครัวมากๆ ฉะนั้นแล้วใส่ใจค่ะ กับสินค้าที่มีคุณภาพที่ดี ขณะเดียวกันค่ะ เมื่อก่อนนี้เนาะก็ยังมีเงินซื้อของแพงๆบ้างนะคะ แต่ปัจจุบันนี้เป็นไงคะไหวไหมหลายปีมานี้เราซื้อของแพงกันได้ไหมคะ ไม่ได้ละ เพราะเจอภาวะเงินเฟ้อใช่ไหมคะ แม้กระทั่งคนรวยเองยังต้องประหยัดเงินในการที่จะใช้จ่ายเลยจริงไหมคะ ค่ะ ขอบคุณมากช่วยกันทำมาหากิน <laughs> นะคะค่ะ วันนี้ใครบ้างคะที่มาอะโทมี่เองค่ะ จากการที่สนใจจะทำธุรกิจค่ะที่ขอมือหน่อยค่ะอ่าหลายคนเลย แล้วใครที่มาเพราะว่าสินค้าดีคะโอ้เยอะมากเลยนะคะ เพื่อส่งต่อใช่ไหมคะค่ะ โอเค ใช่ค่ะ ธุรกิจเราจะไปได้ดีก็ต่อเมื่อสินค้ามันต้องดีจริงไหมคะ ไม่งั้นธุรกิจก็พังค่ะนะวันนี้ค่ะที่จะมาบรรยายสินค้าดีๆ ให้กับพวกเรานะคะซึ่งเป็นสินค้าที่เรียกว่าเป็นพื้นฐานของสุขภาพดีๆ ของพวกเราทุกคนนั่นเองค่ะ วันนี้ถ้าเราสุขภาพแย่ แต่มีเงินรวยเอาไหมไม่เอาโอ้เสียงดังฟังชัดเลยสุดยอด <laughs> ค่ะฉะนั้นสุขภาพดี แต่ไม่มีเงินเอาไหมไม่เอาอีกนั่นแหละนะคะ แล้วสุขภาพดีด้วย มีเงินรวยด้วย เอาไหม <laughs> เอาใช่ค่ะจี๊ดก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเลยมายืนอยู่ตรงนี้ไง แล้วทุกคนก็อยากให้ทุกคน <laughs> ขอบคุณค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมายืนอยู่บนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพื่อที่จะสุขภาพดีแล้วก็มีเงินรวยด้วยค่ะ สินค้าวันนี้พื้นฐานเลยค่ะ ที่ทุกคนจะต้องจะต้องกินต้องใช้นะคะ เอากินเลยดีกว่า ไม่ต้องใช้ใช้ตามหลังนะคะวันนี้ค่ะวิตามินซีนะคะ ก็คือ Atomy Vital Color วิตามินซีมีใครรู้บ้างไหมว่าทำไมถึงมีคำว่า Vital Color ทำไมไม่เป็นแค่ Atomy วิตามินซี อ่าเดี๋ยวจี้จะมาเฉลยให้ฟังนะคะค่ะวิตามินซีของอะโทมี่ง่ายมากเลยค่ะมาเป็นรูปแบบซองๆนะคะแล้วสามารถพกใส่กระเป๋าไปได้ทุกที่สามารถหยิบออกมาฉีกซองกินได้ทุกเวลาแล้วเวลาที่ไปต่างจังหวัดค่ะเราต้องรีแพ็คใช่ไหมคะใส่กล่องแยกต่างหากแล้วคุณรู้ไหมว่าวิตามินซีมีการสูญสลายง่ายหรือยากคะง่ายมากแค่โดนแสงโดนความร้อนก็ไปแล้วใช่ไหมคุณภาพก็ถดถอยไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นอะโทมี่มาด้วยวิตามินซีที่เป็นแบบซองฉีกออกใส่ปากแล้วดื่มน้ำตามหรือนะคะถ้ากรณีสำหรับคนที่กลืนไม่ได้อย่างผู้สูงวัยหรือเด็กถูกไหมคะเขาออกแบบมาได้สุดยอดจริงๆเลยค่ะเพราะถ้าเกิดผู้สูงวัยเนี่ยเราอยากจะให้กินวิตามินซีถ้าเป็นเม็ดกลืนได้ไหมไม่ได้เสี่ยงมากเลยนะคะคุณเอ่อคุณลุงคะเก้าสิบกว่าใช่ไหมคะเรียกว่าคุณพ่อดีกว่านะคะเก้าสิบกว่าทานวิตามินซีง่ายไหมคะ <laughs> อ่ะอย่างนี้ค่ะอ่ะค่ะทานวิตามินซีคุณลูกตอบแทนก็ได้ทานวิตามินซีง่ายใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นเม็ดนี้กลืนยากใช่ไหมคะเราต้องระวังค่ะแล้ววิตามินซีมาในรูปแบบเม็ดเล็กๆหรือเม็ดใหญ่ๆเม็ดใหญ่ค่ะใช่ค่ะนะฉะนั้นแล้วตอบโจทย์สำหรับผู้สูงวัยแล้วก็เด็กน้อยด้วยนะคะโดยการผสมน้ำแล้วก็ดื่มเป็นน้ำอุณหภูมิปกติไม่ใช่น้ำร้อนนะคะหรือน้ำเย็นก็ได้ค่ะนะแล้วในขณะเดียวกันค่ะตอบโจทย์สำหรับประเทศไทยในวันนี้โชคดีมากนะคะเมื่อก่อนวิตามินซีของเราค่ะจะอยู่ในค่ามิลลิกรัมประมาณห้าสิบแปดนะคะ ห้าสิบแปดจุดสี่ ถ้าจำไม่ผิดนะคะแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่คะห้าร้อยห้าสิบมิลลิกรัมทำไมล่ะทำไม อาร์ ดี ไอ ประเทศไทยต้องเปลี่ยนมีนัยยะค่ะเพราะว่าตอนนี้ค่ะอนุมูลอิสระในสภาวะแวดล้อมของเราเยอะมากนะคะเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้เลยภาวะโลกร้อนเกิดอนุมูลอิสระไม่ว่ามาจากอะไรคะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะอืมค่ะภาวะอะไรอีกคะ ยู วี ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะแล้วที่สำคัญที่เราโดนกันทุกวันทุกมื้ออาหารของเราคือระบบการเผาผลาญของเรานั่นเองค่ะการเผาผลาญของเราก็ทำให้เกิดอนุมูลอิสระใครทราบเรื่องนี้บ้างคะเอางี้ใครไม่ทราบบ้างที่จะได้อ่ะเชื่อไหมการกินอาหารของเราเข้าไปเนี่ยมันทำให้เกิดอนุมูลอิสระ ใช่ เพราะว่ามันเกิดการเผาผลาญไง พอเผาผลาญแล้วก็ทำให้อะไรคะ เกิดแก๊สในร่างกายของเรานะคะ เราเรียกว่าแก๊สแอมโมเนีย ก็เกิดอนุมูลอิสระไปจับเข้ากับเซลล์ที่สดๆของเราดีๆของเราก็เกิดเป็นอนุมูลอิสระขึ้นมานั่นเองนะคะ เราก็เรียกว่า oxidative stress นั่นเองนะคะ มันทำให้เกิด free radical ทำยังไงล่ะนะ หายใจยังเป็นเลย หายใจออกซิเจนเข้าไปมันเกิดการเผาผลาญไหมในร่างกาย เกิด ฉะนั้นมันก็เกิดการเผาผลาญต่างๆพวกนี้ค่ะ ทำให้ร่างกายของเรามีเซลล์ที่เสื่อมนะคะ ฉะนั้นแล้วค่ะ วิตามินซีเนี่ยค่ะ คือด่านแรกเลย ที่จะเข้าไปช่วยปกป้องเซลล์ผิวให้กับเรา เซลล์ไม่ใช่แค่ผิวนะ เป็นเซลล์ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดของเรานะคะ เขาจะไปช่วยปกป้องเซลล์ เพราะว่าในร่างกายของเราอะค่ะ ประกอบด้วยเซลล์ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ เล็บเป็นเซลล์ไหม ผมเป็นเซลล์ไหม แล้วคุณคิดดูนะคะ ตับไตไส้พุงของเรา เป็นหลอดเลือดไหม มีเส้นเลือดถูกไหมคะ ฉะนั้นแล้วค่ะ วิตามินซีจะเข้าไปช่วยปกป้องให้กับเรานั่นเองนะคะ เราจึงปลอดภัยหรืออาจจะลดความเสี่ยงของการเป็นโรค ใครตอบจีได้ โรคหลอดเลือดตีบในหัวใจ หลอดเลือดตีบที่ไหนคะ สมอง ถ้าที่หัวใจตีบหรือแตกเกิดอะไรขึ้น ถ้าถ้าเกิดการเขาเรียกเสื่อมเยอะๆเข้า ก็กลับบ้านเก่า ถูกไหมคะ หัวใจวายใช่เลยค่ะ แล้วถ้าเกิดสมองล่ะคะ เป็นไงคะอ่าใช่ อัมพาตอัมพฤกษ์ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดมันเยอะขึ้นก็คือกลับบ้านเก่าเหมือนกันใช่ไหมคะ อันนี้แหละค่ะ คือตัวเลขเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถจะรับประทานได้ นั่นคือราคาที่เราจะสามารถรับประทานได้ แต่สามารถลดความเสี่ยงได้เยอะมากเลย เห็นไหมคะ แล้วก็เขายังมีนะคะ จากการวิจัยอาจจะช่วยลดคอเลสเตอรอลของเราก็คือตัวไตรกลีเซอไรด์และคอเลสเตอรอลได้ นั่นหมายความว่าอะไรคะ ถ้าหลอดเลือดเราดี มีความแข็งแรง ถูกไหมคะ ไม่ไม่ต้องซ่อมมัน ก็เกิดอะไรขึ้นคะ ก็ทำให้เลือด flow ดี ก็ลดความเสี่ยงแล้ว แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ ถูกๆเลย ไม่แพงเลย ใช่ไหมคะ แล้วมีอีกค่ะ ข้อดีของเขาคือเขาช่วยส่งเสริมการผลิตคอลลาเจน อ้าว คอลลาเจนเพื่ออะไรคะ โอ้โหทุกคนจี๊ดเหมือนกันเลยพอมาถึงปุ๊บนะพูดถึงคอลลาเจนปุ๊บนะจี๊ดจะนึกถึงอุ้ยทำให้ฉันผิวสวยสว่างกระจ่างใสเด้งดึงเด้งดึงไม่ใช่แค่นั้นอันนี้ดีค่ะนะคะเพราะว่าดูดซึมได้ดีแต่แต่เขาดีกว่านั้นคือเขาไปช่วยทำให้หลอดเลือดของเราอะค่ะมีความยืดหยุ่นเขาไปเสริมสร้างอิลาสตินให้กับหลอดเลือดของเราทำให้เวลาเลือด flow อะค่ะนะคะหลอดเลือดของเราแข็งก็ทำให้เกิดโรคได้ถูกไหมคะอ่าเราซ่อมด้วยคอเลสเตอรอลเอยไขมันเอยแต่ถ้าหลอดเลือดเราไม่แข็งแล้วมีความยืดหยุ่นสูงนั่นหมายความว่าเลือดจะ flow ได้ดีนั่นเองค่ะนะคะอันนี้คือข้อเด่นๆเลยอีกข้อหนึ่งค่ะเรากินอาหารเข้าไปแน่นอนค่ะธาตุเหล็กทำให้เลือดเราดีเม็ดเลือดแดงจริงไหมคะแต่เรารู้ไหมว่าเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปอ่ะกินโปรตีนเข้าไปแปลงเป็นธาตุเหล็กอ่ะร่างกายเราดูดซึมได้น้อยมากเขาจะต้องช่วยค่ะถูกช่วยด้วยการกินวิตามินซีตัววิตามินซีเนี่ยค่ะจะช่วยส่งเสริมการดูดซึมธาตุเหล็กให้กับเรานั่นเองนะคะอันนี้ดีไหมดีไหมคะดีถ้าเรากินธาตุเหล็กเข้าไปแล้วส่งเสริมการดูดซึมธาตุเหล็กทำให้เราปราศจากอะไรคะโรคอะไรคะโลหิตจางค่ะนะคะโอเคค่ะทีนี้ค่ะของเรานะคะทำมาจาก ascorbic acid นะคะก็คือเป็นวิตามินซีในรูปแบบของ ascorbic acid นั่นเองค่ะนะคะแต่ปกติแล้วถ้าเป็นวิตามินซีจากธรรมชาติเนี่ยสูญสลายง่ายหรือยากคะง่ายมากอย่างที่จิ๊ดบอกนะโดนแสงก็ไปแล้วนะคะวิตามินซีมีมากในส้มนะคะผลไม้เปรี้ยวอย่างเช่นฝรั่งเอ่ยไม่เปรี้ยวนะแต่ว่าก็จะมีเขาเรียกอะไรที่เปรี้ยวนะมะนาวใช่ไหมคะค่ะนะงั้นแล้วค่ะเวลาที่เรากินกว่าจะได้ห้าร้อยห้าสิบมิลลิกรัมคุณคิดว่าเราจะต้องกินส้มกี่กิโลเป็นเยอะมากค่ะเป็นเยอะมากแต่ว่าข้อดีของเขาคือเราก็จะได้ใยอาหารเยอะด้วยเนาะแต่เราก็จะได้น้ำตาลอีกเยอะเลยจริงไหมคะอ่าค่ะนะฉะนั้นมันก็จะเกิดโรคอื่นตามมานั่นเองค่ะนะงั้นง่ายๆเลยก็คือกินวิตามินซีนี้นะคะแล้วที่เมื่อสักครู่นี้จิ๊ดบอกไปแล้วว่าเอ่อ Vital Color Food วิตามินซีค่ะนะตัวที่จะส่งเสริมให้การดูดซึมวิตามินซีในร่างกายของเราอะค่ะเป็นไปได้ดีสมมุติเรากินวิตามินซีในรูปแบบอื่นทั่วไปเข้าไปนะคะการดูดซึมจะได้น้อยประมาณบวกลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะนะฉะนั้นเรากินเข้าไปมันก็จะหายไปละประมาณครึ่งหนึ่งแต่ Vital Color Food วิตามินซีของ Atomy ค่ะประกอบด้วยผงที่สกัดนะคะ แคโรทีนอยด์หรือเบต้าแคโรทีนจาก มะม่วงจากส้มนะคะจากทับทิมแล้วก็จากสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะนะแล้วก็แถมบวกเพิ่มมาอีกเมื่อก่อนไม่มีคือขมิ้นชันสารสกัดขมิ้นชันซึ่งจะช่วยอะไรคะลดในเรื่องของการอักเสบนั่นเองค่ะดีไหมคะ อ่าดีมากเลยใช่ไหมคะเพราะว่าเขาเสริมแคโรทีนอยด์และเบต้าแคโรทีนให้กับเราทำให้การดูดซึมวิตามินซีไปได้ดีแล้วก็เอาแบบเต็มเต็มจุกๆกันไปเลยนะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเมื่อสักครู่นี้คือตัดแล้วเทใส่ปากนะคะแล้วก็ดื่มน้ำตามได้เลยค่ะนะสำหรับสูงวัยก็ผสมน้ำได้เลยค่ะ ทีนี้ค่ะก็ราคาเป็นยังไงคะ เพิ่มจากราคาเดิมมาแค่เท่าไหร่เอง ห้าสิบบาทราคาเดิมเท่าไหร่คะ หกร้อยตอนนี้เป็น หกร้อยห้าสิบค่ะวันนี้เราจะทานกันไหมคะในทุกๆวัน ค่ะ แนะนำนะคะสำหรับบุคคลทั่วไปคือห้าร้อยห้าสิบ ค่ะนะถ้าวิตามินซีมาในรูปแบบขวดน้ำนะคะผสมน้ำดื่มแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะคะทานวิตามินซีของอะโทมี่ถูกและดีดีกว่าค่ะนะสำหรับคนที่ต้องการให้ผิวสวยขึ้นนะคะร่างกายเสื่อมแล้วนะคะอยากจะรีบูสต์ขึ้นมาแบบให้รวดเร็วขึ้นก็คือทานสักสองซองแยกกันทานนะคะหมายถึงว่าอย่าทีเดียวสองซอง หนึ่งพัน มิลลิกรัมไตทำงานหนักเดี๋ยวเป็นนิ่วในกรวยไตนะคะแต่ถ้าเกิดใครป่วยไม่สบายได้ถึง สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนั่นเองค่ะนะก็ทาน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันได้ก็แยกกันทานแล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมีกำหนดนะคะว่าหลังจากที่ดีขึ้นแล้วหรือสักประมาณห้าวันก็หยุดทาน สองพัน กลับมาทาน ห้าร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมนั่นเองค่ะนะคะราคาถูกมากนะคะแล้วเป็นการบริโภคแบบเขาเรียกว่าพื้นฐานเลยดีกว่าสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะต่อไปอีกหนึ่งค่ะที่เป็นพื้นฐานของ สุขภาพของเรา ที่เราจะต้องระวังค่ะ วันนี้เราเลือกทานอาหารนอกบ้านกันได้ไหม ไม่ได้เนาะไปทานอาหารนอกบ้านคืออะไรคะข้าวแกงนะคะหรือทานก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ตามแล้วแต่นะคะทุกอย่างค่ะที่ไม่ได้ถูกปรุงให้แบบเขาเรียกว่าอุ่นให้ร้อนดีกว่า อุ่นให้ร้อนนะคะเกิดอะไรขึ้นคะมีเชื้ออะไรบ้างคะ เชื้อแบคทีเรีย แล้วอีกอย่างหนึ่งอุ่นให้ร้อนแล้วทิ้งเอาไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง เอามาทานต่อเกิดเชื้อแบคทีเรียได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าเราเป็นคนที่ภูมิภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงก็โอเคแต่ถ้าเกิดเราไม่แข็งแรงเจอมลภาวะต่างๆพวกนี้ค่ะเราไม่รู้เลยว่าร่างกายเราจะวีคเมื่อไหร่คืออ่อนแอลงเมื่อไหร่ฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะเราก็ช่วยปกป้องตัวเราเองได้ในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะคะเราเชื่อว่าจากการที่ที่มีผลวิจัยออกมานะคะแล้วก็มีการตื่นตัวของคุณหมอเลยท่านบอกว่าจริงๆแล้วอะสมองของเราคือในส่วนของการควบคุมร่างกายใช่ไหมคะแต่เรารู้ไหมว่าจริงๆแล้วอะลำไส้ของเราในช่องท้องของเราทั้งหมดเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นสมองที่สองของเรานั่นเองถ้าสมองที่สองของเราพิการทำงานได้ไม่เต็มที่เกิดอะไรขึ้นคะสุขภาพร่างกายก็ไม่ดีนั่นเองค่ะทีนี้อาหารต่างๆที่เรากินเข้าไปอะค่ะมันบางทีก็ดีบ้างบางทีก็ไม่ดีจริงไหมก็ลำบากเนาะในการที่เราจะเลือกอะมันมันช่วยไม่ได้ฉะนั้นแล้วเราช่วยตัวเราเองได้โดยวิธีการทำให้สมองที่สองของร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงดีดีกว่าไหมดีค่ะนะฉะนั้นตัวโปรไบโอติกส์นี่แหละค่ะจะมาช่วยเราในเรื่องของสมองที่สองของร่างกายของเรานะคะเขาจะช่วยทำให้สภาวะแวดล้อมในร่างกายในช่องท้องของเรานะดีคืออะไรคะเราจะเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีให้กับร่างกายของเรานั่นเองค่ะนะคะจุลินทรีย์ที่ดีมีทั้งหมดอยู่เยอะมากเลยใช่ไหมคะบางทีเป็นร้อยสายพันธุ์แต่ของประเทศไทยเราเลือกแล้วที่เหมาะกับคนในประเทศไทยของเรานั่นคือเอ่อมีไบฟิโดแบคทีเรียมทั้งหมดสี่สายพันธุ์แลคโตบาซิลัสทั้งหมดหกสายพันธุ์แล้วก็มีแบคซิลัสโคแอคิลันส์อีกหนึ่งนะคะบวกกันออกมาเป็นทั้งหมดสิบเอ็ดนั่นเองค่ะนะวันนี้ใครจำได้ไหมทั้งหมดสิบเอ็ดสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ช่วยอะไรบ้างจำไม่ได้มันเยอะเนาะจีก็ยังจำไม่ได้เลย <laughs> เอานะคะแต่แต่โดยรวมแล้วนะคะไบฟิโดแบคทีเรียมเบรเวเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของป้องกันเชื้อเชื้อโรคไม่ดีก็คือแบคทีเรียนะคะที่ไม่ดีนะไบฟิโดไบฟิดัมก็คือจะช่วยทำจัดการเรื่องเชื้อจุลินทรีย์หรือเชื้อแบคทีเรียที่ไม่ดีเข้าสู่ลำไส้ของเรานะคะแล้วก็ถ้าเกิดเข้ามาแล้วเขาจะเป็นอะไรคะเป็นกรด เพื่อที่จะไปฆ่าตัวแบคทีเรียเลวที่อยู่ในร่างกายของเราที่เราไม่ต้องการนั่นเองนะคะ แต่อีกตัวหนึ่งที่จีชอบมากเลย และจีเชื่อว่าหลายคนที่มีลูกเล็กนะคะ หรือเด็กๆก็จะชอบด้วยเช่นเดียวกันคือ Lactobacillus reuteri ซึ่งตัวนี้ค่ะ เขาจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ตัวเราเองซึ่งเป็นผู้หญิงก็จะช่วยด้วย ช่วยในเรื่องของช่องคลอดให้กับเรานะคะสำคัญมาก เพราะว่าผู้หญิงเราเนาะการติดเชื้อเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะคะค่ะ แล้วก็เขาจะเข้าไปแต่ละตัวนะคะเขาเรื่องระบบภูมิคุ้มกันช่วยเรื่องย่อย สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรา ขณะเดียวกันเขาไม่ได้แค่เฉพาะช่องท้องนะคะ เขาลงไปตั้งแต่จนถึงตั้งแต่ช่องปาก ไปจนถึงอ่าในส่วนของลำไส้กระเพาะอาหารทวารของเราเลย ไปสร้างสภาวะให้ดี ระบบขับถ่ายดีนะคะ ระบบขับถ่ายดีก็เกิดอะไรขึ้นคะลดอะไรคะ ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ไงอ่าใช่ไหมคะ เพราะปัจจุบันนี้หลายคนเลยรู้ใช่ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นคะปัจจุบันนี้ มะเร็งลำไส้เยอะมาก แล้วก็มะเร็งกระเพาะอาหาร ไม่มีใครรู้เลยเนาะว่ามะเร็งกระเพาะอาหารเกิดขึ้นได้นะคะ ด้วยเชื้อ H. pylori แต่แบคทีเรียนะคะ แต่จุลินทรีย์ต่างๆ พวกนี้ไม่ได้ไปฆ่าเชื้อ H. pylori ได้นะคะ แต่ว่าเขาช่วยส่งเสริมหลังจากที่เราไปรักษาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาบอกว่าตัว H. pylori เนี่ยค่ะ เป็นตัวที่จะทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะอาหารได้ ยังไงก็ต้องไปพบคุณหมอรักษานะคะ แต่ว่าก็จะมีจุลินทรีย์ที่ดีที่อยู่ในอะโทมี่ของเรานะคะ เข้าไปช่วยดูแลเสริมสร้างให้หลังจากที่รักษาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วน Bacillus coagulans ตัวนี้ค่ะ ข้อเด่นของเขาเลยคือเขาจะช่วยฆ่าเชื้อ E. coli ซึ่งมาในน้ำส่วนใหญ่ถูกไหมคะ น้ำแล้วเด็กเป็นเยอะกันมากใช่ไหมคะ เพราะอะไร เพราะเด็กบางทีค่ะดื่มน้ำแล้วไม่ได้ต้มไปอยู่ที่โรงเรียนถูกไหมคะฉะนั้นแล้วตามโรงเรียนนะคะถ้าเป็นโรงเรียนที่รักษาสุขอนามัยที่ดีเขาจะต้องมีการตรวจน้ำในทุกๆระยะ แล้วล่าสุดมาก็จะมีอีกไหมคะว่าอะไรคะเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ตรวจพบ นะคะว่าคุณสมบัติไม่โอเคไม่สามารถกรองเชื้อได้เราคิดว่าเราเลือกดีแล้วนะคะแต่ว่าบางทีก็ไม่สามารถนั่นเองค่ะนั้นแล้วค่ะตัว Bacillus coagulans ตัวนี้ค่ะเขาจะช่วยในการที่ฆ่าเชื้ออีโคไลได้แล้วก็เขายังมีข้อเด่นอีกตัวหนึ่งนะที่จะช่วยในการดูดซึมแร่ธาตุให้กับเรานั่นเองดีไหมคะดีง่วงนอนกันไหม <laughs> ยังไม่ง่วงนะคะค่ะอาจจะยากนิดนึงแต่แต่สำหรับนะคะสำหรับใครที่ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเนี่ยค่ะเขาจะตื่นตัวในเรื่องของตรงนี้มากเลยนะคะแล้วตอนนี้ค่ะคุณหมอเองก็แนะนำให้กิน โปรไบโอติกส์ด้วยเช่นเดียวกันถือว่าเป็นเหมือนยาแต่ไม่ใช่ยานั่นเองนะคะแล้วอะโทมี่เองค่ะนะคะมาในรูปแบบของซินไบโอติกส์นั่นคืออะไรคะเป็นทั้งโปรไบโอติกส์และพรีไบโอติกส์ค่ะถ้าเรากินแต่โปรไบโอติกส์เราก็ไม่มีอาหารเขาก็จะไม่ค่อยเจริญเติบโตหรอกมาแล้วก็ไม่เติบโตมาแล้วก็ตายง่ายไปเร็วนั่นเองนะคะค่ะของเราเป็นซินไบโอติกส์นะคะค่ะด้วยฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งเป็นอาหารของโปรไบโอติกส์นั่นเองค่ะนะแล้วนอกเหนือจากนั้นเคยเห็นไหมเคยเห็นไหมไปซื้อโปรไบโอติกมาเป็นซองเหมือนกับเรานะแต่เกิดอะไรขึ้นแข็งแทนที่จะเป็นเป็นเป็นอ่าเขาเรียกเป็นผงผงอะเทใส่ปากง่ายๆผสมน้ำดื่มตามง่ายจริงไหมแต่ผมปรากฏว่าแข็งๆเพราะอะไรคะเพราะเขาไม่ได้เคลือบนั่นเองค่ะนะคะแต่ของอะโทมี่เองค่ะเราได้มีการเคลือบตัวโปรไบโอติกถึงสี่ชั้นเลยทีเดียวเพื่อป้องกันปัญหานะคะหนึ่งคือความไม่เสถียรของตัวโปรไบโอติกส์ก็คือของจุลินทรีย์ของเรานะคะแล้วก็สามารถยึดเกาะกับลำไส้ของเราได้ดีในขณะเดียวกันค่ะเขาผ่านช่องปากของเราซึ่งมีความเป็นกรดลงไปข้างล่าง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 จนถึงกระเพาะอาหารของเราก็มีความเป็นกรดสูงอีกเช่นเดียวกันนะคะกว่าจะไปถึงลำไส้กว่าจะเข้าไปฝังตัวอยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยเขาผ่านกรดผ่านสมรภูมิเยอะมากนะดังนั้นแล้วเขานะคะถูกเคลือบด้วยระบบสี่ชั้นเลยทีเดียวทำให้เขามีชีวิตรอดปลอดภัยไปจนถึงนู่นค่ะนะคะกระเพาะปัสสาวะของเราแล้วก็ที่ไหนๆของเราได้ทั่วร่างกายเลยนะคะค่ะนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาก็จะมีนี่ค่ะนะคะส่วนผสมของพืชแต่ละชนิดนะคะมามีส่วนร่วมด้วยเพื่อการเติบโตของตัวโปรไบโอติกส์นั่นเองค่ะนะคะเอาล่ะทีนี้ค่ะใครที่ต้องกินบ้างทุกคนค่ะนะโปรไบโอติกของเราใครจำได้บ้างคะว่ามีทั้งหมดกี่ ซี เอฟ ยู กี่อะ เก่งมากค่ะ ใครตอบได้คะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ขอตบมือให้กับผู้ที่ตอบได้ด้วยค่ะนะคะ สองหมื่นแปดพันหกร้อย ล้าน ไม่ใช่ตัวนะคะ ซี เอฟ ยู เพราะว่าเขาวัดไม่ได้ก็ก็ใช้ระบบ ซี เอฟ ยู นั่นเอง วิธีการกิน อ่า ทำยังไง ใครบอกได้ ง่ายมาก ถูกต้องเลยค่ะ วิธีการกิน ฉีกใส่ปากเทเข้าปาก ดื่มน้ำตามเยอะๆเลย ถูกต้องค่ะ ใครฉีกใส่ปากแล้ว ไม่ได้สำลักก็ผสมน้ำแล้วก็ดื่มทันทีนะคะ ค่ะ อาจจะทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งก็ได้ แล้วก็น้ำที่ผสมก็ควรจะเป็นน้ำอุณหภูมิปกติหรือน้ำเย็นแต่ไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ เพราะไม่งั้นโปรไบโอติกมันจะ กลับบ้านเก่าไปนั่นเองค่ะนะคะค่ะ แล้วก็เวลาเวลาที่จะต้องกินนี้คือเมื่อไหร่ดีคะ อ่าค่ะ ใช่ค่ะ เวลาเช้าก็ได้ หรือเวลาที่เราท้องว่างก็ดีมากๆนะคะ ฉะนั้นโปรไบโอติกส์ค่ะ รับประทานตอนช่วงท้องว่างดีที่สุดนะคะ ตื่นเช้ามาเลยถ้าเรากลัวลืม ตื่นเช้ามาเลยนะคะ ก็ ดื่มน้ำแล้วตามด้วยตัวโปรไบโอติกส์ได้เลยค่ะ วันละกี่ดีคะ หนึ่งซองใช่เลยค่ะ วันละหนึ่งซองนะคะ แต่ เกิดวันนั้นท้องเสียท้องร่วงทำยังไงดีคะ เพิ่มใช่ค่ะ ก็เพิ่มไปนะคะว่ามื้อละสองซองก็ได้ เพราะว่าแบคทีเรียเลวอยู่ในลำไส้ของเราเยอะ เราก็ต้องระดมแบคทีเรียจุลินทรีย์ที่ดีเข้าไปสู่ร่างกายของเราเพื่อไปจัดการสู้มันให้ได้นั่นเองค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สำหรับราคาสมาชิก พี วี ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน พี วี นั่นเองค่ะนะใครที่ยังไม่เคยรับประทานคะ โอ้หลายคนเลยคนใหม่นะคะ จีแนะนำนะคะ ปรึกษากับสปอนเซอร์วิธีการสั่งซื้อค่ะ ต้องทานค่ะ นี่คือพื้นฐานค่ะ พื้นฐานของสุขภาพของเรา เราดูแลก่อนที่จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะคะ ฉะนั้นแล้วค่ะ ถ้าเราแข็งแรงเราก็มีแรงทำงานใช่ไหมคะ ค่ะ เราทุกคนอยากมีตังค์ใช่ไหมคะ อ่าโอเคค่ะ งั้นเราก็ต้องทำสุขภาพของเราให้แข็งแรง ดูดี เดินตรง มีบุคลิกภาพที่ดีใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเราแข็งแรงแล้วเราจะเดินได้อย่างมั่นคง บุคลิกภาพก็จะดีด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้ก็ฝากให้ทุกๆคนนะคะ ได้อย่าลืมไปกดซื้อกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ